เบบี นี่คือคลิปแถลงการณ์โดย ใส่ดิ เอาเจ้าตัวประกอบหัวฟ้าแล้วกัน พูดเสียงใครจังไงวะฮะ วันดีผมตัวประกอบสีฟ้าโอ้ คือผมเป็นตัวประกอบสีหัวสีฟ้าผมก็เลยต้อง ร้องเพลงเพื่อให้ตัวนั้นปลายแล้วก็ ละ พอเหอะพอเหอะ ผมคิดตัวประกอบของฟ้าจะเลยไม่ได้หรอก ผมแค่มาเป็นตัวประกอบเฉยๆโอเคไปละวุย จุ๊บ ฮะ ไม่รู้พูดเหมือนกัน เฮ้ยก็คนกากจริงๆไว้ไม่ได้จะคลิปโอเค ก็คือ ขี้เกียจลงคลิป ขี้เกียจคลิปจริงจังโอเคขี้เกียจลงคลิป คือหยุดลงคลิป คลิปมันก็ไร้คุณภาพเลยแหละเพราะว่าขี้เกียจตัดต่อ หลายขี้เกียจจริงๆถึง มัน ไปเลย เจ้าของช่อง อะไรไปอยู่ มันก็บอกกันหมดแหละ ที่ฝากแถลงไขว่า ขี้เกียจลงคลิป บ่ฮะอะไรดูอะไร อย่างหนึ่งที่ฉันจะบอกคือ Welcome to back room เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไปฮะจะโนคลิปมา back room แล้วเว้ย โอ้ไม่นะ มันเห็นคนไร้สาระ for it ตัวประกอบมาไหม ดีแหละตัวประกอบอีกคนนึง เฮ้ยมาเพื่ออะไร นี่ติด back room เหรอ ถ้าไม่ติดก็ <laughs> ไม่รู้อะไรแล้วล่ะ โอเคมันคือถึงห้าคนเดียวกัน โอ้ยเดี๋ยวจะไม่เป็น แค่นี้แหละจะบอกว่า ขี้เกียจลงคลิปแบบออเดอร์ทรี